คุณหมอครับเวลาเดินและขาชาต้องกินยาตัวไหนไปหาหมอให้กินยาปลายประสาทอาการไม่ดีขึ้นอ่ะคลิปนี้หมอซันมาตอบครับวันนี้ครับคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าอาการเดินและมีปัญหาเรื่องอาการชาคำถามครับอาการชาคุณเกิดจากอะไรครับอ่าอาการชาคือเกิดจากการบาดเจ็บของเส้นประสาทใช่ไหมครับทีนี้บาดเจ็บตรงไหนอะไรทำให้บาดเจ็บเส้นประสาทมีเรื่องไปเลี้ยงไหมมีอะไรทำให้บาดเจ็บเส้นประสาทได้เช่นแอลกอฮอล์ถูกไหมคุณอาจจะหยุดแอลกอฮอล์หรือเปล่าถูกไหมหรือการสมมติคุณบอกกินยาแก้ปลายประสาทอักเสบสมมติเอาเดินไปกินวิตามินถูกปะแล้วบอกว่ารักษาอาจจะไม่ได้ช่วยเพราะคุณอาจจะไม่ได้ขาดวิตามินก็ได้ อย่างคนไข้กับหมอซันที่หมอซันเจอประจำครับโดยส่วนใหญ่เวลาเดินแล้วมาหากันจะส่วนใหญ่ปัญหามันเป็นที่หลังครับเป็นลักษณะของโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบหมอนรองกระดูกกระเส้นประสาทพวกนี้ครับการกินยาแก้ปลายประสาทไม่ช่วยครับแต่คุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทครับอันนี้ช่วยได้จริงครับนึกภาพปะเพราะฉะนั้นครับประเด็นกลับมาว่าวันนี้คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่านี่คุณเกิดชาจากอะไรแล้วไปรักษาตามสาเหตุนั้นแล้วอาการคุณจะดีขึ้นครับเหมือนคนไข้กับหมอซันใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ที่ตอนนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ